เลขบัญชีถูกต้องนะครับ ให้เรากดเข้ามา withdraw ครับปุ๊บ นี่นะครับผม โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Upline เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้ด้วยความบังเอิญ หรือตั้งใจที่จะหารายได้เสริมผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Upline เต้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริม ทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนนะครับ อ่ะโอเควิดีโอนี้นะครับผมก็อยู่กันกับอ่า helidrops ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่คล้ายๆกับการเล่นเกมเปิดกล่องแล้วได้ตังค์นะครับ ตอนนี้ผมมีเงินอยู่ประมาณ สิบ ดอลลาร์ ทีนี้วิธีการถอนเงินนะวิดีโอนี้จะมารีวิววิธีการถอนเงินนะครับ ก่อนอื่นนะครับให้เรากดไปที่บัญชีนะครับ ตรงนี้อ่ะโฆษณาได้อีกแล้วนะครับ ซึ่ง การถอนเงินนะครับ มันจะมีในส่วนของอ่า setting นะครับ การ setting ตรงนี้ ให้เรากดไปที่ setting แล้วมันจะให้เรานะครับ อ่าไม่ใช่อ่ะ กดไปที่ตรงนี้ครับ อ่าไปที่คำว่า wallet นะครับ ตรงนี้อ่า wallet ตรงนี้อ่าเห็นไหมครับทุกคน เลื่อนลงมาครับทุกคนนี่นะครับสำหรับการถอนเงิน PayPal เนี่ย นะครับ มันถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยก็คือ ยี่สิบ Payeer ห้าสิบ Bitcoin เนี่ยห้าเห็นไหมครับทุกคน นี่เห็นไหมครับทุกคน Dogecoin ก็คือห้า Tron ก็คือห้า ที่มันขึ้นสีเทาตรงนี้นะครับ คือ เอ่อมัน มันมี limit ในการถอนเงินถูกไหมครับทุกคน คือบางวันเนี่ย หรือบางรอบเนี่ยเขาตั้ง limit มาเท่านี้นะครับ ถ้าคุณถอนทัน คุณก็จะได้ถอนในขั้นต่ำก็คือ ห้า ดอลลาร์ มาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะทำการขอถอนเข้า Bitcoin แล้วกันนะครับ หรือจะถอนเข้า Dogecoin ดีนะครับ อ่ะ ซึ่งแต่ละ อะไรนะ แต่ละสกุลเงินเนี่ย เราถอนเงินเนี่ย ราคามันจะไม่เท่ากัน ขั้นต่ำยี่สิบห้า แล้วก็หนึ่งร้อยนะครับ ก็แล้วแต่ว่าตัวนั้นนะครับจะ เขาจะตั้งไว้เท่าไหร่ ตัวที่มันสามารถถอนได้ ห้า ดอลลาร์ก็คือมี Dogecoin มี Tron แล้วก็มี Bitcoin เห็นไหมครับทุกคน ผมจะทำการถอนเงิน เข้า บัญชีอะไรดี ผมอยากถอนเข้า Doge ว่ะอ่ะถอนเข้า Bitcoin ก็ได้ทุกคน ถอนเข้า Bitcoin ตรงนี้เห็นไหมครับทุกคน เอ่อ การถอนเงินเข้า Bitcoin เนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมเนี่ยก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน อ่ะทีนี้มันก็จะให้เรากรอก enter Bitcoin address นะครับ minimum ก็คือห้า maximum ก็คือห้าอ่า maximum ก็คือห้าถอนได้แค่ห้าผมมีสิบผมถอนได้แค่ห้าแบบนี้ ผมก็จะทำการ copy นะครับเลข Bitcoin เลข Bitcoin อยู่ตรงไหนนะครับวิดีโอนี้นะครับผม โฆษณาหรือสปอนเซอร์ของสตังโปรควรเข้าได้แล้วนะเออเพราะว่าผมยังต้องมารีวิวสตังโปรอีกนานอ่า นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมว่าบัญชี Bitcoin เอามาจากไหนนี่นะครับก็คือประมาณนี้ให้เรากดไปที่คำว่าฝากขายตรงนี้นะครับผม อ่าหรือว่าซื้อวะ จำไม่ได้วะ ถอน ถอนถ้าถอนจะเป็นโอนนะครับให้เรากดไปที่คำว่าฝากซื้อนะอันนี้ก็คือจะเป็นสกุลเงิน Bitcoin นี่นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับซาโตชินะครับกดตกลงแล้วนี่นะครับก็คือจะเป็นที่อยู่ Bitcoin ของเรานี่นะครับก็คือจะมี Smart Chain Bitcoin แบบมีแบบยี่สิบด้วยนะ Bitcoin Binance Smart Chain แต่เราให้เลือกเป็น Bitcoin นะครับ Bitcoin โดยตรงตรงนี้นะครับผมเนี่ยนะครับมันจะมี Bitcoin ที่อยู่ Bitcoin ให้เรากดคัดลอกตรงนี้ปุ๊บนี่แล้วก็ไปวางนะครับไปวางตรงนี้ ตรงนี้ครับปุ๊บนี่นะครับวิธีการเช็คให้เรียบร้อยนะครับผมว่าเลขบัญชี Bitcoin ของเรากับ ที่เรา Copy มาเมื่อกี้เนี่ยตรงกันหรือเปล่านะครับวิธีเช็คไม่ยากเลยครับทุกคนเห็นไหมครับตรงนี้ อ่านะครับนี่นะครับที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นะครับต้องสังเกตดีๆนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย นะครับ เอ่อคอมเราอาจจะติดไวรัสมือถืออาจจะติดไวรัสวิธีเช็คอ่าผมจะ Copy อีกครั้งหนึ่งฟึบตึง แล้วก็มา Ctrl F ครับทุกคนมันไม่ตรงกันเห็นไหมครับย้ำ ขึ้นต้นด้วยหนึ่ง ยู วาย เอ อันนี้มันขึ้นต้นด้วยหนึ่งสี่เจ็ดดังนั้นแสดงว่าตอนนี้คอมของเราอาจจะติดไวรัสมัลแวร์หรืออะไรสักอย่างนะครับก็แล้วแต่ว่า คอมใครโดนหรือไม่โดนหรือมือถือใครโดนหรือไม่โดนในส่วนของไวรัส Copy นะครับอ่ะโอเคซึ่งไวรัส Copy ตรงนี้ก็ไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรมากมายหรอกแต่ว่าเวลาเรา Copy มาอีกอย่างเวลา paste ไปเนี่ยเวลาวางไปเนี่ยมันจะเป็นอีกอย่าง ซึ่งถ้าใครไม่สังเกตก็คือเสร็จโจรอะไรประมาณนี้เงินก็จะเข้าบัญชีโจรถูกต้องไหมครับอันนี้ก็คืออ่าให้เราคัดลอกใหม่นะครับอ่า หรือคัดลอกตรงนี้ก็ได้ครับคัดลอกใหม่ปุ๊บแล้วก็วางใหม่ครับ วางนี่นะครับตรงนี้ตรงนี้ถูกหรือยังครับทุกคนอ่าเรามาเช็คดูก่อนนะครับ Copy อีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ วาง อ้าวอีหยังวะ คือบ่ตรงกันวะ อ๋อตรงแล้วนะครับ หนึ่ง ยู นะครับ ตรงนี้ หนึ่ง ยู นะครับ ชึบ ชึบ อ่า นี่นะครับ ตรงแล้วนะครับ มันขึ้นสถานะสีเขียวแล้วตรงนี้แสดงว่า อ่า เลขบัญชีถูกต้องนะครับ ให้เรากดเข้ามา withdraw ครับ ปุ๊บ นี่นะครับผม success your bitcoin withdraw on the way แปลว่าอะไรวะ <laughs> แปลว่าอะไรวะทุกคน เออ เราถอนเข้า Bitcoin ไปเลยนะครับ ทุกคนตรงนี้นะครับ ทุกคนตรงนี้ที่ country แปลว่าอะไรเหมือนกับว่าประเทศของคุณไม่รองรับนะครับ ข้อจำกัดของประเทศ อ่ะ อันนี้ก็คือไม่ต้องตกใจนะ ตรงนี้จะเป็นข้อจำกัดของประเทศ คือประเทศไทยเราเนี่ย มันมีในส่วนของข้อจำกัดในส่วนของ PayPal ถอนได้นะทุกคน ถอนได้ แต่ว่า เอ่อ มันจะมีจำกัดก็คือลิมิต ก็คือประเทศไทยถอนได้กี่คนอะไรประมาณเนี้ย ถอนได้กี่ครั้ง ถ้ามันขึ้นคำว่า out of stock เนี่ย ก็คือยังถอนไม่ได้ เห็นไหมครับทุกคน ปกติเนี่ย Dogecoin หรือ Tron Coin อะไรต่างๆ เนี่ย ถ้ามันเต็มในรอบวันนั้น หรือเต็มในรอบตรงนั้นเนี่ย ก็คือ เอ่อ มันจะขึ้นสีเทาแบบนี้ off stock เนี่ย out of stock เนี่ย ก็คือหมดในสต็อกไม่มี ดังนั้นวิธีการ เอ่อ วิธีการถอนเงินที่ดีที่สุด ก็คือให้เราเลือกตัวที่มันต่ำที่สุด แล้วก็มันขึ้นสถานะสีเขียวแบบนี้นะครับ เราสต็อก อ่า อันนี้ก็คือประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูประวัติการถอนเงินของเรามันจะอยู่ตรงไหนเอ่ยทุกคน อืม Daily Withdraw อ่า สถานะในการถอนเงินตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนวะทุกคน เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือผมไม่แน่ใจว่าถอนเงินเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการถอนเงินนะครับ มันไม่ได้บอกแต่ค่าธรรมเนียมเนี่ยก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมก็คือเราถอนไปแล้วนะครับ เอ่อ ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวผมขออนุญาตดูในส่วนของการถอนเงินมันไม่บอกนะครับทุกคน wallet นะครับ wallet การถอนเงินมันไม่บอกนะว่าสถานะกี่วัน withdraw process minimum ในไทย การถอนเงินจะดำเนินการทุกวันจำนวนเงินที่และขีดจำกัดการถอนเงินขั้นต่ำเปลี่ยนแปลงในอนาคตและขึ้นอยู่กับระดับผู้ใช้งานตำแหน่งปัจจุบันอื่นๆอ่ะโอเคตรงนี้ก็การถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยตอนนี้คือมันอยู่ที่ ห้า ดอลลาร์ มันรองรับสกุลเงิน Dogecoin Bitcoin แล้วก็ Tron เนี่ยนะครับใครที่ยังไม่ได้สมัครกระเป๋าเงินที่รองรับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยผมแนะนำเป็นสตางค์โปรเพราะว่าเอ่อมันรองรับสกุลเงินหรือคริปโตเนี่ยหลายตัวเลยนะแล้วก็ Zipmex ส่วน อ่า Bitkub เนี่ยมันยังไม่มีนะ Dogecoin หรือกับ Tron เนี่ยมันไม่มีนะครับทุกคนมันก็เลยแบบเออถึงเป็นเอ่ออะไรนะกระเป๋าเงินคนไทยแต่ว่ามันไม่มีเราก็ไม่รู้จะไปใช้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะโอเคเราก็มาใช้ตัวที่มันมีคริปโตรองรับเยอะๆอะไรประมาณนี้เออนะครับอ่าสปอนเซอร์สตังโปรควรเข้าได้เลยนะครับจังหวะนี้ <laughs> อ่าโอเคนะก็อยากได้เอ่ออ่ายังไม่เข้านะทุกคนถ้ามันเข้ามายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกฟังอ่าอีกฟังผลว่าอ่าเอาอีกแล้วให้ฟังอีกทีนะครับอ่าโอเคทีนี้ผมจะทำการกดงานก่อนอ่ากดงานกดอ่าเตะกล่องเตะที่กล่องนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกล่องว่างอ่านะครับเตะที่กล่องปุ๊บปุ๊บปุ๊บกล่องว่างเปล่าชึบอ่ากล่องว่างชึบนี่นะครับเก็บเงินเก็บสะสมชึบชึบชึบนี่ได้มา ศูนย์จุดสอง ชึบอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของเอ่อการเก็บสะสมเหรียญตรงนี้ครับการเก็บสะสมเหรียญในส่วนของใครที่มีเพื่อนแนะนำตรงนี้นะครับผมให้เรากดไปที่คำว่า friend ตรงนี้นะครับผมแล้วมันจะมีในส่วนของคำว่า friend ตรงนี้เห็นไหมครับ friend ตรงนี้อ่าเราให้เรามากดรับทุกวันเลยนะตรงที่มันเป็นสีส้มตรงนี้นะครับกดเข้าไปนี่นะครับกดรับแบบนี้นะครับมันก็จะให้เรากดรับได้ทุกวันนะก็คือเราสามารถกดได้รับทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงเราเชิญเพื่อนหนึ่งคนเราได้รับหนึ่งเหรียญต่อยี่สิบสี่ชั่วโมงเรากดรับไปแล้วพรุ่งนี้เรามากดรับอีกเวลานี่แหละเห็นไหมครับทุกคนกดรับจนเมื่อยอ่ะทุกคนเออประมาณนี้นี่กดรับไปเรื่อยๆครับประมาณนี้นะส่วนข้างหลังนี้นะครับตัวข้างหลังตัวข้างหลังตัวนี้ครับเราสามารถส่งเหรียญให้กับเพื่อนอ่าสมมุติว่าคุณเชิญนาย เอ มาสมัครปุ๊บคุณก็ได้รับจากนาย เอ เนี่ยวันละหนึ่งแล้วทีเนี้ยคุณสามารถส่งเหรียญให้นาย เอ เนี่ยสิบเหรียญเฮ้ยแต่ว่าการที่คุณกดส่งเนี่ยคุณส่งได้แค่วันเดียวเออวันละครั้งเท่านั้นคุณเลือกเอาว่าคุณจะส่งให้ใครมาดูกันครับเดี๋ยวผมจะลองส่งให้ใครดูดีนะครับเดี๋ยวผมจะลองส่งให้นะอืมผมจะลองส่งให้ใครดีมีใครพิมพ์ชื่อ เอฟ ซี Upline เต้บ้างไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองส่งให้คนนี้ดูนะเพราะว่าคนนี้เนี่ยเขาสมัครด้วยเบอร์โทรเพราะว่าผมเคยแนะนำว่าสมัครด้วยเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ได้อ่ะผมจะกดคำว่าตรงนี้นะครับ นี่กดส่งตรงนี้นะครับ send free สิบ coin gift ก็คือเราสามารถส่งเหรียญให้กับลูกทีมของเราได้ แต่เราสามารถส่งได้แค่ครั้งเดียวต่อวันนะครับ ส่งให้เลยนี่นะครับ ได้รับแล้วก็มาคอมเมนต์ด้วยนะครับ อ่านี่นะครับ you send free gift อ่าส่งไปแล้ว เขาก็ได้รับ สิบ เหรียญครับทุกคน สิบ เหรียญเพื่อที่จะเอาไปหมุนต่อ อ่ะนะครับ ประมาณนี้ แต่ในส่วนของการที่เราฝั่งที่เรารับเนี่ย เราสามารถรับได้ทุกวันนะครับ ทุกวันวันละหนึ่งครั้งนะครับ อ่าตรงนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราก็มารับอีกหนึ่งครั้งนะ มาดูกันว่าถอนเงินเข้าหรือยังเอ่ยทุกคน ถอนเงินเข้าไหมเนาะถอนเงินเข้าบิตคอยนะครับ ยังไม่เข้านะ ไม่เป็นไร เพราะว่าคนน่าจะเล่นเยอะนะครับ เยอะจริงๆ อ่ะ ส่วนตรงนี้นะครับผม ส่วนในการไต่ระดับตรงนี้ ผมมองว่าตอนนี้มันยัง มันยังง่ายอยู่นะ ตัวที่มันเป็นเลเวลตรงนี้นะครับทุกคน นี่เห็นไหมครับ เราได้มาเลเวลห้าแล้ว เห็นไหมครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยเลเวลห้า เอ่อ ใช้ ห้าร้อย เอ็กซ์ พี นะครับ ซึ่งใครที่มี ห้าร้อย เอ็กซ์ พี เนี่ย ก็คือสามารถถอนเงินได้สูงสุดก็คือ เอิ่ม ห้าร้อย ดอลลาร์ต่อวัน อันนี้ก็คือการถอนเงิน มาดูกันครับว่ามันจะได้จริงๆหรือเปล่านะ เออ ผมก็ตื่นเต้นเป็นการถอนครั้งแรก แล้วก็เป็นการรีวิว แล้วก็เป็นการ อ่า ให้ทุกคนได้ดู ถ้ามันเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงไปแล้ว ถ้ายังไม่เข้า เรามา อ่า กระจายเสียงไปด้วยกันว่ามันสแกมนะ แต่ถ้ามันเข้ามา เราก็ถือเป็นคนแรกๆที่เข้ามาเล่นแอปนี้ แล้วเงื่อนไขในการถอนเงินมันยังต่ำอยู่ และมันมีเงื่อนไขน้อยอยู่ ไม่มีอะไรที่ เอ่อ เสียเปรียบเลย เราเล่นทุกวันนะครับ ตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ตำแหน่ง อ่า ตรงนี้ครับ ตำแหน่งนี้ ก็คือตำแหน่ง Crazy เนี่ย คุณจะได้รับทุกๆชั่วโมงเนี่ย ก็คือ สามสิบ เหรียญ คุณมากดรับทุกๆชั่วโมงเลยครับ ตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับทุกคน เนี่ย ตรงนี้เนี่ย เห็นไหมครับ มันจะขึ้นทุกๆสาม แต่ถ้าใครอยู่ตำแหน่งแรกเลย ไม่ ไม่ชวนเพื่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วการชวนเพื่อนตรงนี้เขาไม่ได้บังคับ แต่ว่าถ้าเราอยากได้รายได้เพิ่มขึ้น เราก็ควรที่จะชวน ถูกไหม เออ อ่า อย่ามาเสลอสลอเสเลนะครับ ว่าแชร์ลูกโซ่ หรือถ้าคุณไม่ได้แค่แนะนำคุณไม่ทำหรอก เออ ไอพวกที่มาคอมเมนต์แบบไม่ศึกษาไม่ดูอ่ะ มาคอมเมนต์แบบ เอาง่ายๆคือปัญญาอ่อนอ่ะ เออ ทุกคน <laughs> คือมึงอะไรอ่ะ งานฟรีผมหามาให้คุณแล้ว แล้วคุณบอกว่า กูไม่ทำหรอก กูหาตัวที่มันถอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ทุกคนครับ คือทำไมคุณต้องแบบ กักตัวเองอยู่แค่แบบวิธีการหาเงินเข้าบัญชีธนาคารนะ คุณไม่ลองศึกษาตัวที่มันเป็น เอ่อ the world อ่ะ คุณรู้จัก the world ไหมก็คือมันสามารถ ทำได้ทั่วโลกอ่ะ อย่างเงี้ย หรือว่าคุณไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยคุณว่า เออ ฉันไปตรงไหนดีวะ เมนูนี้คืออะไร กดไปแล้วมันเป็นยังไง มันจะลบบัญชีฉันไหม อะไรยังไงตั้งแต่สบายป่ะไหม ใช่ไหมทุกคน คุณเป็นแบบนี้ไหมไอคนที่มาคอมเมนต์นะ คือ คุณบอกว่าอะไรนะ เออ ผม ผมพูดเลยว่า ผมแนะนำเนี่ย ผมไม่ได้อะไรนะ ผมไม่ได้เงินจากคุณนะ แต่ผมได้ เอ็กซ์ พี ผมบอกอย่างนี้ แล้วเขามาคอมเมนต์ว่า ไม่จริงอ่ะ ถ้ามึงไม่ได้เงิน มึงคงไม่ทำคลิปแนะนำหรอก เอ้า คุณไม่ฟังเหรอว่าผมบอกว่าผมไม่ได้รับค่าแนะนำเป็นเงิน แต่ผมได้รับค่าแนะนำเป็น เอ็กซ์ พี ซึ่งมันมีบอกในระบบเนี่ย เฟรนเนี่ย ตรงนี้เนี่ย เฮ้ย แกง้ำเหงือกแล้ว อย่า <laughs> อย่ามาสลือเสเลเด้อ นี่นะครับ verify registration เนี่ย registration เนี่ย verify เนี่ย ถ้าเพื่อนเนี่ย สมัครเสร็จเราจะได้รับ สิบ เอ็กซ์ พี ซึ่ง สิบ เอ็กซ์ พี ตรงเนี้ย มันสามารถสะสมไปเรื่อยๆ จนเรามีตำแหน่ง crazy เออ crazy แปลว่าบ้า เออ อะไรประมาณเนี้ย complete offer สมมุติว่าเพื่อนเนี่ย เขาไปทำโพลสำรวจหรือไปทำ offer เนี่ย เขาได้มา หนึ่งร้อย เราก็จะได้รับ ห้าสิบ coin นะ ก็คือ ห้าสิบ coin ของเพื่อน แต่ไม่ได้หักจากของเพื่อน Daily Active Bonus ตรงนี้ ต่อวันเนี่ย สมมุติว่าเราแนะนำเพื่อน สิบ คน เราก็มี Daily ตรงนี้เนี่ย สิบ สิบ coin ต่อวัน นะ แต่เราต้องไปกดรับเอง มันจะไม่เข้าอัตโนมัติ เนี่ย ค่าแนะนำมันมีแค่นี้ แล้วก็มันได้แค่ชั้นเดียว ฟังให้จบ ไอคนที่มาคอมเมนต์น่ะ ถ้ามึงไม่ได้ตังค์ มึงคงไม่ทำคลิป แนะนำหรอก เนี่ย มึง ยอมใจจริงๆ ผมก็อธิบายไปว่า ค่าแนะนำเนี่ยมันได้เป็นคะแนนนะ มันไม่ได้เป็นเงิน เออ มันก็มาคอมเมนต์ว่า ถ้าไม่ได้เงิน มึงก็ไม่ทำคลิป ฟังซะ เนี่ย ฟัง ฟัง <laughs> ฟัง ฟังหัวหน้า เนี่ย ฟัง เออ ทำคลิปให้ฟังอ่ะ หัดฟังมั่ง เออ อย่างเงี้ยแหละ สอบตก ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่ไปเรียนเนี่ย กับซ้ำซันน่ะละ ซ้ำชันน่ะ ฮูจักบอ เออ จักหยัง เซเลเซเล จะคอมเมนต์น่ะ ศึกษาก่อน นะครับ เออ เดี๋ยวมันอายเขา แต่บางครั้งนะผมก็พูดผิด ผมก็อายเหมือนกัน <laughs> เออ บางครั้งผมก็พูดอีกผิด เพราะว่าหนึ่งบางครั้งเนี่ย ผมก็อาจจะยังไม่ได้นอน นะ บางครั้งก็อ่านผิด บางครั้งก็พูดถูก บางครั้งก็พูดผิด อันนี้ผมยอมรับ เออ ผมก็อายจริงๆ แต่ไม่เป็นไรหรอก ผมพูดอยู่คนเดียว ผมไม่มีใครตอบโต้เนาะ เออ ไม่ใช่โต้วาที เออ ไม่เป็นไร อ่ะ ทีนี้ผมจะทำการลบลิงก์ของผมเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ย ผม เอ่ ได้รับตำแหน่ง Crazy ก็คือตำแหน่งเลเวลห้าแล้ว ซึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีตำแหน่งเพิ่มขึ้นอีกหรือไม่เลเวลห้าเลเวลหกเลเวลเจ็ดเลเวลแปดเลเวลเก้าถ้ามันมีผมก็ขออนุญาตนะบอกตามตรงว่าเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ผมมาไว้ที่เดิมแต่ถ้ามันไม่มีผมจะลบลิงก์ออกส่วนใครที่จะสมัครสมาชิกนะก็กดลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยเราช่วยกันทำทีมด้วยกันไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแน่นอนส่วนใครที่แบบอะไรนะวางลิงก์ใต้โพสต์แล้วแต่ยังไม่เคยไปแนะนำใครเลยแล้วมันขึ้นมันขึ้นว่าแบบมีคนมาสมัครต่อคุณเนี่ยมาคอมเมนต์ให้ฟังด้วยนะว่าผมทำจริงไม่ได้หลอกไม่ได้โกหกเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ผมออกนะทุกคนนะอ่ะโอเคยังไงก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับถ้าเงินมันเข้ามาเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูนะครับผมในส่วนของ withdraw story ตรงนี้อ่ะ pending อยู่ไม่เป็นไรเออมันน่าจะนานแหละเพราะว่าคนทำเยอะโอเคก็ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันแล้วก็สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกหรือชื่นชอบในการหารายได้เสริมออนไลน์ผ่านโลกอินเทอร์เน็ตนะครับทุกช่องทางทุกรูปแบบนะครับทั้งสายฟรีแล้วก็สายลงทุนยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆที่อัปเดตนำมารีวิวโอเคก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม